ยาวผัดกุ้งเสียบครับ น้ำใส่เกลือนะครับ มะเขือยาวหั่นครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไปในน้ำเกลือนะครับ เพื่อไม่ให้เขาดำนะครับ มันก็จะมีพริกครับ ซอยพริกก่อนนะครับ กระเทียมครับ กระเทียมสับครับ หอมแดงครับ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยครับ ชิ้นเต๋านะครับ ต้นหอมครับ หอมซอยครับ กุ้งเสียบครับ เดี๋ยวเราจะมาคลุกแป้งนะครับ แป้งนี้ผมใช้แป้งผสมนะครับ แป้งผสมผมเคยทำไว้แล้วนะครับ ถ้าใครไม่มีแป้งผสมก็แป้งทอดกรอบก็ได้นะครับ มะเขือยาวที่แช่น้ำเกลือครับ มาคลุกกับแป้งครับ เสร็จแล้วก็แช่ไปในน้ำหนึ่งรอบนะครับ เสร็จแล้วก็น้ำมันร้อนครับ ใส่มะเขือที่ชุบแป้งลงไปครับ ได้แล้วครับ กุ้งเสียบครับ ถ้ากุ้งเสียบกรอบอยู่แล้วไม่ต้องทอดก็ได้นะครับ เครื่องที่เราหั่นไว้ครับ ให้เขาหอมกระเทียมหอมหัวหอมนะครับทุกคน ปรุงรสชาติครับ ชูรสนะครับ น้ำตาลครับ น้ำมันหอยครับ ซอสภูเขาทองฝาเขียวนะครับซีอิ๊วดำครับ พอรสชาติได้แล้วนะครับ แป้งมันครับ นี่ครับพอเขาเซ็ตตัวนะครับ มะเขือที่เราทอดครับใส่ลงไปคลุกเคล้าครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วครับ เสร็จแล้วตักใส่จานครับ นี่ทานกับข้าวนะครับหรือทานเล่นๆเพลินเลยนะครับ เสร็จแล้วกุ้งเสียบโรยด้านบนครับ หอมซอยโรยครับ มะเขือยาวผัดกุ้งเสียบครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ